สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นการแปลบทความที่น่าประทับใจอีกบทความหนึ่งนะครับ เมื่อมีบล็อกเกอร์สาวที่มีชื่อว่าชาริสาเอนเกตได้มีการเขียนข้อความลงไว้ในเว็บไซต์ Quora นะครับ โดยเธอได้ตั้งคำถามไว้ว่า Do you miss Thailand หรือว่าคุณคิดถึงประเทศไทยไหม สืบเนื่องมาจากการที่เธอเป็นชาวต่างชาติที่ได้มาอาศัยอยู่ในประเทศไทย และต้องย้ายกลับไปที่สหรัฐอเมริกาเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ โดยคุณชาริสาได้เขียนความรู้สึกของเธอไว้ว่าดังนี้ เมื่อฉันย้ายกลับครั้งแรก ฉันรู้สึกเศร้าตลอดเวลา บางครั้งฉันก็ร้องไห้ ซึ่งมันก็ค่อนข้างไร้สาระ และฉันก็รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไร้สาระ และฉันก็รู้ว่าตอนนี้ฉันต้องทนทุกข์กับการสูญเสียชีวิตที่ฉันมีของฉัน ฉันคิดถึงเพื่อนชาวไทยและพ่อชาวไทยของฉัน ฉันคิดถึงการเดินทางไปหาเพื่อนๆในทุกๆที่ที่ฉันไป ฉันพลาดการไปตลาดเพื่อซื้ออาหารจากคนขายที่ฉันชอบในทุกวัน ฉันคิดถึงการผจญภัย และส่วนใหญ่ที่ฉันคิดถึงก็คือความรักที่อยู่รอบตัวฉัน ซึ่งฉันมักจะรู้สึกในทุกๆที่ที่ฉันไปในประเทศไทย และคุณชาริสายังได้เขียนต่อไปนะครับว่า ฉันอาจจะเป็นคนแปลกหน้าโดยสมบูรณ์ในเมืองใหม่ แต่ก็มีคนแปลกหน้าเชิญฉันให้ไปนั่งรับประทานอาหารกับพวกเขา และพวกเขาก็มักจะให้ความช่วยเหลือฉันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ในสหรัฐอเมริกามันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ฉันรู้สึกเหมือนกับไม่มีตัวตน ถึงแม้ว่าผู้คนในเดนเวอร์ส่วนใหญ่จะมีความใจดี แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ยอมรับและรักคุณอย่างที่คนไทยทำ วันที่น่าเบื่อหน่ายเต็มไปด้วยงานที่ฉันไม่ชอบกับคนที่ฉันไม่รู้จัก ความเรียบง่ายของชีวิตหายไป ไวรัสโคโรนาทำให้สิ่งต่างๆยากขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดที่จะย้ายกลับไปอเมริกา แต่ว่าฉันก็มีการปรับตัว ฉันยังคงเจ็บปวดกับความปรารถนาที่จะกลับไปที่นั่น แต่ว่าตอนนี้ฉันก็มีความสุขและมีการปรับตัวมากขึ้น และคุณชาริสาก็ได้เขียนข้อความปิดท้ายไว้นะครับว่า อย่างไรก็ตาม ฉันได้เริ่มเขียนหนังสือเกี่ยวกับเวลาของฉันในประเทศไทย ทุกครั้งที่ฉันเขียน ฉันรู้สึกมีชีวิต แล้วก็รู้สึกถึงความรัก ฉันรู้สึกเศร้าในลำคอเหมือนอยากจะร้องไห้ และฉันยังคงคิดถึงที่นั่นอย่างแน่นอน และฉันก็ไม่เคยหยุดความอยากที่จะกลับไปที่นั่นอีก ครับผมและนั่นก็เป็นบทความจากคุณชาลิสาเอนเกตนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้อ่านบทความของคุณชาลิสานะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับบทความของคุณชาริสากันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของท่านแรกกันเลยครับ โดยท่านแรกใช้ชื่อแอคเคาท์ว่าคุณไมเคิลนะครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า คุณพูดได้ดี เมื่อหลายปีก่อนผมอาศัยอยู่ในประเทศไทย และก็เข้าใจในสิ่งที่คุณพูด ที่นั่นเป็นประเทศที่ปลอดภัย เป็นประเทศที่สวยงาม เป็นประเทศที่น่าอยู่ การเขียนหนังสือของคุณจะเป็นการบำบัดที่ยอดเยี่ยม เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ชื่อว่าคุณอเล็กซานเดอร์นะครับ เขาเขียนไว้สั้นๆว่า คุณสามารถเกษียณในประเทศไทยแทนได้นะ ซึ่งหลังจากที่คุณอเล็กซานเดอร์ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติที่ใช้ชื่อ account ว่าบีบีชานได้เข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกว่าจริงๆแล้วที่นั่นเหมาะสำหรับการเกษียณอายุ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณ ผมเคยมาที่ประเทศไทยกว่า 40 ปีที่แล้ว และเมื่อ 9 ปีที่แล้ว ผมย้ายมาที่ประเทศไทย ในช่วงก่อนการระบาด ทุกครั้งที่ผมต้องเดินทางออกนอกประเทศ ผมต้องทำให้แน่ใจว่าจะอยู่ต่างประเทศให้สั้นที่สุด ตอนนี้ผมไม่อยากจากไปเลย ผมหวังว่าวันหนึ่งในอนาคต ผมจะแก่ชราและจะตายที่นี่ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปจากผู้ที่ใช้ชื่อแอคเคาท์ว่าบิมแบม โดยเขาบอกว่า คุณพูดแทนใจผมชาลิสา เราอาศัยอยู่ในหมู่บ้านในชนบทของประเทศไทยกับภรรยาของผม ผมต้องกลับไปยุโรปตอนปลายเดือนมีนาคม และภรรยาของผมก็ไม่สามารถมาด้วยได้เพราะข้อจำกัดของโควิด อดใจรอที่ประเทศไทยจะรับชาวต่างชาติอีกครั้ง ผมไม่ได้คิดถึงแค่เธอเท่านั้น แต่ผมคิดถึงบรรยากาศและความใจดีของชาวบ้าน แล้วรวมถึงชีวิตที่สู้ซ่า ซึ่งมันแตกต่างกันมากจากยุโรป มีตลาดนัดทุกวันอาทิตย์ใกล้กับบ้านของเรา และน่าเสียดายที่ผมพลาดฤดูมะม่วงในฤดูใบไม้ผลิในยุโรปเช่นนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้ชื่อว่าคุณคริสบาตัน เขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ผมมักจะใช้เวลา1เดือนในประเทศไทยใน1ปี เพื่อทำงานบริหารโรงงานของเราที่นั่น ผลจากการระบาดผมไม่สามารถกลับไปที่นั่นได้ในช่วง3เดือนที่ผ่านมา ผมคิดถึงชีวิตที่นั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุนัขในซอยที่ผมเลี้ยงไว้3ตัว ผมเข้าใจคุณดี คำอธิบายการใช้ชีวิตในวัฒนธรรมตะวันตกเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทยนั้น มันทำให้รู้สึกซ้ำซากจำเจ และมันทำให้เกิดความเหน็บหนาวได้อย่างไร เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ใช้ชื่อแอคเคาว่าบิลไว้นะครับ โดยคุณบิลได้บอกว่า ถ้าชีวิตในเมืองไทยของคุณดีอย่างที่คุณพูด ทำไมคุณถึงจากมาล่ะ ผมมาจากแคลิฟอร์เนีย อาศัยอยู่ในต่างประเทศมากกว่า 30 ปี และรวมถึงในประเทศไทย 3 ปี ผมจะไม่ละทิ้งชีวิตที่มีคุณภาพเพื่อสิ่งใดๆ และรวมถึงครอบครัวด้วย เพราะว่าพวกเขานั้นสามารถดูแลตัวเองได้ อเมริกาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่มีผู้คนที่ยอดเยี่ยม แต่ชาวอเมริกันนั้นไม่เป็นอิสระ และตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่า 99% ของชาวอเมริกันไม่รู้สิ่งนี้ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ใช้ชื่อแอคเคาว่าเทเรซิตานะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณ ประเทศไทยก็เป็นบ้านของฉันเช่นเดียวกัน ฉันย้ายมาที่นี่เมื่อ 30 ปีที่แล้ว แล้วก็ไม่เคยคิดจะจากไป ฉันเลี้ยงลูกที่นี่ ทำงานที่นี่ และตอนนี้ฉันก็เกษียณแล้ว ถึงแม้ว่าฉันและสามีจะอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงสำหรับโควิด แต่ว่าเราก็รู้สึกปลอดภัยที่นี่ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้มีชื่อว่าคุณฟิลคาร์เพนเตอร์นะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นว่า ทำไมคุณถึงทิ้งสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณรักและห่วงใย คุณกำลังไว้ทุกข์กับการสูญเสียนี้ และคุณก็กำลังเขียนเพื่อช่วยให้คุณผ่านสิ่งนี้ไป ผมหวังว่าสักวันจะได้อ่านหนังสือของคุณ ผมมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทุกสิ่งในประเทศไทย ผมรู้สึกคุ้นเคยกับหลายสิ่งที่คุณพูดถึง วิถีชีวิตของประเทศไทยมีความสวยงาม ผมได้เดินทางไปทางภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งผมได้อยู่ร่วมกับเพื่อนๆในหมู่บ้านเล็กๆ วิถีชีวิตแบบชาวบ้านนั้นดีจริงๆ และผมก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากการใช้ชีวิตแบบนั้น เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้มีชื่อว่าคุณเคนโห โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นว่า มันเป็นเรื่องง่ายมากๆที่จะสนทนากับใครบางคนในประเทศไทย พวกเขาให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี และเมื่อพวกเขาเห็นคุณเป็นชาวต่างชาติ พวกเขามักจะให้ความช่วยเหลือ ให้ข้อมูลและทำสิ่งต่างๆ ซึ่งผมไม่รู้ เมื่อหลายปีก่อน ผมสั่งข้าวผัดจากแผงขายริมถนน และต้องนั่งรอท่ามกลางอากาศร้อน มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในห้าง ก็กำลังรออาหารอยู่ที่โต๊ะอื่นด้วยเช่นกัน เขาได้เดินไปเอาถ้วยเหล็กใส่น้ำแข็งและเทน้ำให้ตัวเอง แล้วก็ทำอย่างนั้นให้ผม เพราะเขาคิดว่าผมไม่รู้ว่ามีน้ำแข็งฟรีให้บริการ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ โดยท่านนี้มีชื่อว่าคุณคาวบาตันนะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2006 จนถึงปี 2020 และยังคงคิดถึงวิถีชีวิตที่นั่นเป็นอย่างมาก ผมต้องกลับมาที่สหราชอาณาจักรเพื่อหางานทำ และลูกชายของผมก็กำลังเรียนในชั้นมัธยมปลายที่นี่ และเมื่อวันหนึ่งเมื่อเขาเป็นอิสระ ผมตั้งใจที่จะกลับไปประเทศไทยเพื่อเกษียณอายุอย่างสมบูรณ์ ผมชอบสังคมและวิถีชีวิตที่ผ่อนคลาย ซึ่งคุณไม่สามารถหาได้ที่นี่ในสหราชอาณาจักร โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ ซึ่งเป็นความคิดเห็นของคุณไมค์วอร์เรน โดยคุณไมค์ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร ผมอาศัยอยู่ในประเทศไทย 6 เดือนต่อปี แล้วก็ที่เวอร์จิเนียเป็นเวลา 6 เดือน ผมไม่สามารถกลับไปได้อีกเนื่องจากโรคระบาด ผมคิดถึงที่นั่นมาก มันมีความเป็นไปได้สำหรับคุณที่จะทำเหมือนผม ซึ่งคุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองโลก ขอให้คุณโชคดี ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ ที่ได้เข้ามาตอบกลับบทความของคุณชริสาเอนเกต ที่เขียนบทความที่น่าประทับใจเกี่ยวกับความรู้สึกของเธอกับประเทศไทยไว้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ